กับสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนพี่น้องเอ้ย
ไผมาแต่กวางหลังแล้ว มีป่าลุงสบายดี
มื้อนี้มาส่งสการอันงานศพอยู่บ้าน อิหยังก็น้องซิน้องซิโน่พี่น้องเอ้ย เฒ่าหอมบ่ เฒ่าหอมพี่น้องเอ้ย แม่ของอันแม่อ้วนบ่ เพิ่นเป็นอันลูกเพิ่นก็เป็นยาแม่หั้นแหละพี่น้องเป็นคือกันกับอันแม่ใหญ่หั้นแหละเนาะ มื้อนี้น้องมวยก็สิมาส่งสการเพิ่นเพราะว่ามื้อนี้นะแม่ใหญ่นั่นเพิ่นน่ะขวมไปพังไทยพี่น้องเอ้ยไปส่งสการอาเพิ่นเนาะมื้ออื่นเนาะพี่น้องทางน่ะ ที่น้องมวยว่าว่าอัน บ่าวขวัญสิไปเมื่อวานนี่บ่าวขวัญบ่ได้ไปซ้ำพี่น้องเอ้ย ทางเฮือนเฮาก็ยากเนาะน้องมวยก็ผู้อยู่ผู้เดียวบ่จักอยากเกลือไก่เกลือหยังแล้วก็บ่าวขวัญเพิ่นก็บ่ได้ไปให้แต่แม่ใหญ่ไปพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้น้องมวยก็เลยอันได้โอกาสมาอันส่งสการทางบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยทางใดก็ญาติพี่น้องพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้เนาะ ป้าบ่ได้พี่น้อง มากับป้าช้างพี่น้องเอ้ย ลูกชายก็นอนเลยแหละพี่น้องเอ้ย ปะ คนก็บ่หลายปานใดพี่น้องเพราะว่าบ่ทันได้ฮอดอันเที่ยงเด้พี่น้องฮักกะสิบโมงพี่น้องเอ้ย หลายคนก็คือสิเดินทางมาแหละพี่น้องเอ้ย หลายเติบเด้พี่น้องว่าบ่หลายพู้ ส่วนทางพู้ มีของขายอีกพี่น้อง <laughs>
ยังหมู่นี่หว่า
ฮะ
เขาขึ้นไปเบิ่งปลาวางได อยู่เทิงบ่
อยู่ลุ่ม พี่ๆเขาทางพี่ได้แต่ว่า
เดี๋ยวว่าลูกข่อยได้แนวข่อยได้อยู่ไว้บ่ได้ เอออยู่ไว้สองคืน งูนั่นก็ได้แค่นี้
เพิ่นเอาไว้อยู่ลุ่มพี่น้อง เดี๋ยวให้ป้าช้างเพิ่น โม่ก่อนพี่น้องเอ้ย
เหงา อันนี้ก็ อันนี้ก็ลูกแม่ไล่คือกัน แม่เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็ไปส่งสการอาไลอยู่ฮ่องกง อาไลก็เสียคือกัน
หับไปก็บ่ได้ มันก็ยาก หับได้ก็บ่ได้ บ่ได้ในถุงมัน จักจักคนจะเอามา เด้อเด้อให้ร้านเด้อ สองยังอีกอันหนึ่งบ่
ได้แล้ว
นี่
น้ำข่อยพี่ข่อยเอาเบิดสองเลย
นี่แหละวงเดียวนี่แต่ว่า พาประสากมาหาเงินพี่น้อง
เห็นบ่
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันพี่น้องเอ้ย
ไพ่นะ เมื่อวานเนี่ยเขาว่าได้รีไพ่ก็ได้สองหมื่น
ถ่ายอีนางคุยน่ะ
ชาวนาง
มามาพี่น้องกินข้าวกันพี่น้องเอ้ยเมนูมื้อนี้ งานนั้นบ่มีสิ้นเนาะ
ไปยังไงก็เห็นแต่เล่าเพราะว่าเพราะว่าเจ้าเรามีเงินที่ไปสู่
เพราะว่างัว งัวตายหาพี่น้องเอ้ย
คือที่ถือมันแท่งได้ก็ถือ
อืมคำมันสิได้นะจะได้กระถึกเนาะ
กินได้ก็ได้
อืม
เขาก็แท่งแท่งมั่วๆไปก็ยังถือ
อีหยัง
มามาพี่น้อง ลาบซอยบ่นี่ ลาบซอยปลานิลพี่น้อง
ช่วยกันนี่พี่น้อง
ยังถ่าตำบักหุ่งพี่น้องเห็นเขาย่อทอดปลาอยู่ พี่น้องทางด้านนั้นก็สิเป็นโต๊ะเต็นท์พี่น้องเอ้ยส่วนน้องมวยบ่ได้ไปนั่งทางนั้นพี่น้องนั่งทางนี้พี่น้องนั่งในเตียงตารางเรือน เย็นดีพี่น้องเอ้ย ข้ามาดูเขา
อย่ามองต่ำ
กินน้ำลิ้นน้ำบ่ บ่วงก็บ่มีเนาะ
อืม สั่งเขาบอกว่า
ทางด้านนะพี่น้อง นั่งตาม ตามห่มตามเงาตามต้นไม้ตามตูบตามหยังหั้นแหละเนาะพี่น้อง
บ่มีผักนะได้กินผักให้เขามา มาพี่ในเด้อทงผักคำ ทงผักเอามาพี่แน่ กินละบ่มีผักเนาะ
เป็นรับสดคือกัน เราเห็ดสมมันจะหมักกันเอง
แม่มันเป็น
มัน
ปรุงน้ำลงเนาะ
เราปรุงน้ำมาค่ะแล้วเราเอามือเราเห็ดพอดีมันเฮ็ดปั๊บแล้วเราลงสีมันโพดแต่บ่ถึงขั้นสุก
เคลื่อนศพออกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าสิเข้าบ่ายสองแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ขาวพี่น้องเบิ่งแม่ขาว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด สิบแปดนี่แหละพี่น้องหรือว่าอยู่ไซน้ำเน่เนาะ ประมาณเศร้าปลายพี่น้องแม่ขาวเนาะ จัวนี่ก็สองสี่หกแปดสิบ จัวนี่สิบองค์พี่น้อง โอ้ยแดดแดดพี่น้อง แดดแห้งพี่น้องเอ้ย แขกมาในงานพี่น้อง อุ้ยแดดแหมแห้ง โอ้แหม โอ้ใกล้ๆนี่พี่น้อง บริเวณไปเผาอยู่ปราสาทเด้อพี่น้องเผาในเดินนั่นบ้านเนาะ แต่ว่าน่าจะเป็นนั่นเดินบ้านลูกเต้าเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้อง มันบ่ได้เฮ้ยมันแปลนโพด คนมาหลายพี่น้องเอ้ย อ้าว ทั้งแดดทั้งอ้าวทั้งร้อนพี่น้อง ญาติพี่น้องเพิ่นก็ถือว่าหลายคนอยู่เนาะพี่น้องมาหลายทางพี่น้องเอ้ย
เป็นจะได้สุข
บ้างผู้ใดเหียนเฮ้ย บ้างใครเหียน
หมากไม้ขาว
มีเงิน เออ
เอามาดูสิ
จับแม่
อีหวยนั่นน่ะ ของของหน้า ของจัวนั่นแหละ
สามสี่
สามสามสี่
โทรศัพท์ก็ร้อนแรงพี่น้องเอ้ยเนื่องจากอากาศมันร้อนแรงจั่งใดก็ สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องขอบใจทุกๆคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดี